กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรมหาวัชรราชธิดา ติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ครับพลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา กรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจ พร้อมคณะติดตามการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ซึ่งการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ได้ขับเคลื่อนโครงการทำให้ผู้ต้องขังได้เข้าถึงบริการทางสาธารณสุข สามารถทำให้ผู้ต้องขังมีสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจที่ดี โดยในครั้งนี้ครับได้ตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์และเป็นประธานเปิดคลินิกทันตกรรมและห้องเอ็กซเรย์ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ พร้อมเยี่ยมชมคลินิกทันตกรรมและห้องเอ็กซเรย์ตรวจเยี่ยมสถานพยาบาล ตรวจเยี่ยมห้องปฏิบัติการระบบงานสถานีอนามัย และหน่วยบริการปฐมภูมิ ห้องจ่ายยา ห้องทันตกรรม มุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุข และตรวจเยี่ยมการให้บริการรักษาผู้ป่วย ผู้ต้องขังด้วยระบบ telemedicine มอบของเยี่ยมให้กับผู้ต้องขังชายอายุ ผู้สูงอายุนะครับ ห้า ราย ตรวจเยี่ยมห้องแม่และเด็ก มอบของเยี่ยมผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์หนึ่งราย ผู้ต้องขังหญิงสูงอายุ ห้า ราย และตรวจเยี่ยมสูทกรรมนะครับ จากนั้นเดินทางไปโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ เยี่ยมชมห้องพักผู้ป่วยใน และเยี่ยมชมการให้บริการ telemedicine ครับ
สำหรับโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์นะครับเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้ต้องขังและประชาชนทั่วไปให้สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการโครงการโดยทรงเห็นว่าการดูแลสุขภาพของผู้ต้องขังเป็นสิ่งสำคัญและเรือนจำทัณฑสถานทั่วประเทศยังขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์เครื่องมือแพทย์เป็นจำนวนมากจึงก่อตั้งโครงการขึ้นเพื่อเป็นการยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังให้ได้รับการรักษาพยาบาลเท่าเทียมกับบุคคลภายนอกให้เป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชน